สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาทำบุญจ้ะ วัดป่า วัดป่าหยังวัดป่าโศกขามป้อม
เออโศกขามป้อม
บรรยากาศในงาน บรรยากาศในงานจ้ะพี่น้อง อากาศร่มรื่น นี่เพื่อนโฮมจ้ะ
เอานี่ไปไว้จ้ะ เอาใส่ขัน อ๋อโฮมเตี๋ย
มันมีเลยด้วยนะ
วันที่สอง มื้อนี้เป็นมื้อโหมจ้ะเป็นมื้อโหมแล้ว พรุ่งพรุ่งนี้เป็นวันแห่ทอดผ้าป่า บรรยากาศในงานเบิ่งจะหอมไม่ร่มรื่นดีบ่จ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศในงาน สวัสดีค่ะ คนสวย
สวัสดีค่ะคนสวย ตัวไม่ได้อย่างเงี้ยเสียแต่ว่า
นี่เพิ่น นี่เป็นในวัด
เพราะการอนุโมทนานั้น อธิบายความ
นี่เป็นในวัดจ้ะ
แล้วจำเป็นเข้ามายอมใช้ทรัพย์ตามความจำเป็นนั้น ตรงกันข้ามกับคนที่เคยซึ่งใช้จ่ายทรัพย์โดยไม่จำเป็น
เป็นแม่ครัว เข้าไปในพื้นที่ใหญ่ นี่จ้าคุณยายมาทำบุญ
จ้า
สาธุนำกันจ้า
จ้า
เอาอันนั้นมาพี่ติ ยายเอาเข้าไปไว้น้ำยายลีพอปะ เขาเอาคันเอาอันนี้ไปไว้น้ำยายลีพอปะ
อันนี้ของไผ่
บ่แมนสวงสวงในมัน ทางนี้ก็จะเป็นแม่ครัว
มอนไม่ใครยาย มอน ได้เลย
กับปลา กับข้าวอาหารการกิน
ไปไทยเอาหมากพลังคูควันนะ ลูกทัดคูควันเนี่ย
เอามันก็ไหลพอดีตัวเตรียมมาลงน้ำอันนี้มาถวายพระเนี่ย คือตอนนั้น
เด็กน้อย